สวัสดีครับหมอมณฑลนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเรื่องกรณีที่มีอาการปวดเข่าแล้วเราอยากให้เข่าเราแข็งแรงท่าที่ควรทำก็คือเราเรียกว่าท่าบริหารกล้ามเนื้อรอบข้อเข่านะครับหรือเรียกว่า quadriceps exercise ครับการทำท่านี้จริงๆไม่มีอะไรเลยไม่ต้องมีอุปกรณ์เขาเพียงอันที่หนึ่งก็คือนั่งบนเก้าอี้สูงดังนั้นท่าที่ต้องทำก็แค่ว่าเราให้นั่งบนเก้าอี้แล้วก็เหยียดขาสองข้างขึ้น เหยียดแล้วนิ่งๆไว้นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ถือเป็น1ครั้งแล้วเราก็วางลงแต่สิ่งที่เราต้องการคือไม่ได้ยกแค่นับ1ถึง12
Okay.
1ถึง12เนี่ยเป็นแค่1รอบเราอยากให้ทำบ่อยๆคำแนะนำก็คือทำชั่วโมงหนึ่งเนี่ยทำเนี้ยยกใหม่แล้วก็นับใหม่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12.
แป๊บหนึ่งเราก็ได้2ครั้งละเนี่ยทำเนี้ยชั่วโมงละครั้งเช่นคุณตื่นเช้ามานั่งข้างเตียงก็ยกไปละ10ครั้งสายๆก็ทำอีก10ครั้งนั่งกินข้าวเช้าก็ยกอีก10ครั้งทั้งวันตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงนอนทำบ่อยๆทำชั่วโมงละ10มันก็รวมกันเป็นร้อยละการที่ยกได้ระดับ100ครั้งต่อวันเนี่ยถึงจะสร้างกล้ามเนื้อรอบเข่าเมื่อกล้ามเนื้อรอบเข่าเราแข็งแรงกระชับขึ้นอาการปวดเข่าก็จะลดลงครับสำหรับท่าบริหาร quadriceps exercise เมื่อสักครู่นี้นะครับที่เราทำเนี่ยจุดมุ่งหมายหลักเราเลยก็คือเราต้องการให้กล้ามเนื้อรอบเข่าเนี่ยแข็งแรงขึ้นหลักการง่ายๆก็คือถ้ากล้ามเนื้อคุณเหลวเลยไม่ออกกำลังกายไม่เคยทำให้กล้ามเนื้อมีมวลกล้ามเนื้อเนี่ยข้อเข่ามันก็ต้องยันกันเมื่อข้อมันยันกันกระแทกกันบ่อยๆมันก็เลยเสื่อมเร็วถ้าเราสร้างกล้ามเนื้อท่านี้บ่อยๆก็คิดง่ายๆว่าเหมือนคุณสร้างเสามาล้อมรอบค้ำยันไว้ให้ข้อต่อข้างในกระดูกเนี่ยไม่ได้ชนกันโดยตรงกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนี้ก็จะทำให้มีการเฉลี่ยน้ำหนักออกมาด้านนอกตัวข้อต่อก็จะสึกหรือเสื่อมช้าลงนั่นคือประโยชน์ของการบริหารกล้ามเนื้อรอบเข่านี้นะครับถ้ายังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องอาการปวดเข่าเรื่องการรักษาเข่าก็ให้ดูที่ด้านล่างนี้ต่อนะครับก็สอบถามเข้ามาได้